เอาโต๊ะของคุณไปเนี่ยมา อยู่ในห้องอ่ะ
ครับผม
เอาก่อนเลย
ว่าน้องแพมจะรำเราก็ว่าเอ๊ะทำไมน้องแพมจะรำทำไม
อ่ะแพมแพมยกยกก่อนแพม ยกก่อน มันเป็นเรื่องฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เพราะว่าเสือต้องต้องมีแสง
เสือต้องมีแสงเหรอคะ
เสือไม่มีแสงไม่ได้คืนนี้
อ๋อก็หิวแสงเหรอ
เสือหิวแสงคืนนี้
อ๋อ
กำลังทำผมอยู่นะตอนนี้ในขณะเดียวกันนะ
อันนี้อันนี้เขามาติดไฟให้แต่ไม่ได้
ไฟไม่ติด
เอาเอาเอา
ต้องให้พี่แดงมาดูให้
นี่เขามาติดไฟให้แต่ไม่ได้
เอาเฮ้ย
อ่ามันมีไฟแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ย โอ้โห กระพริบแล้ว เอาเอาเอาติดไม่ติด
โอ้พี่เสือหิวขึ้นหัวข้อพี่เสือหิวแสง
เอานะครับแล้วแล้วนะฮะแสงก็มาจนได้นะครับทุกคน
ก็
อ้าว
ไฟบ้านพี่เสือนะครับไม่ติดนะครับตอนนี้นะครับพี่
เอาฝากกดติดตามพี่แดงด้วยครับผม
โอ้
เสือ
ใครยังไม่กดแดงชาแนลนะครับ
มากเลยนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไฟกระพริบนะครับตัวนี้ฮะ
ปลั๊กทันสมัยเนาะ แค่ดันเข้าไป
เอาเอาเอา โอ้พี่แดงเก่งมากเลยอ่ะ
ลุงแดงได้ไฟช็อตแล้ว
ติดแล้วนะฮะ
เอา
โอเคไหมครับ
โอ้โห
สิบห้าไลค์นะ
ช่องอะไรนะครับช่องอะไรครับ
สิบห้า sub แดง Channel ครับ
แดงชาแนลนะฮะโอเคนะฮะกระโดดไปกดติดตามช่อง
อ่า โอเคไหม
ตามให้ด้วย
แดงชาแนล
แดง Channel นะครับ
โอเคโอเค
แดงชาแนลนะฮะ
โอเคไหมครับ
ถ้าไม่ได้พี่แดงเสียคงไม่มีแสงวันนี้
ใช่ไหมอ่า
ใช่นะฮะ อ่าต่อไปก็ดูการทำผมต่อนะ
เดี๋ยวลุงแดง
นะ
เอายกโต๊ะมาทำผมต่อ
ทำตรงไหนอาจจะ
นี่นี่ทำตรงนี้
โอเคตรงนี้ก็ได้เนาะตรงนี้ก็ได้นะฮะ
อ่าโอเคนะสว่างแล้วนะ
ทำไมดูดูเหนื่อยเลยอ่ะ
ทุกท่านนะฮะอย่าลืมช่วยกดติดตามช่องแดงชาแนลฮะให้กำลังใจนะฮะแดงชาแนลนะครับผม
ไม่ใช่ปัญหาไม่คิดตังค์ไม่อะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันทางนั้น
เอาเอา เจสู้ๆ นะ
ครับผม
นะ
พี่แดงไปไหน
สองทุ่มมาวางตรงนี้
นะ
อ๋อทำตรงนี้นะ
ไปไหนอ่ะ
ผมไม่มีแสงไงผมจะอยู่ได้ไง
อันนี้
เอาหิ้วกระติกไปด้วยทำไมไม่เอาผมไป
อันนี้ทำใจ
มา
ด้วย
ว่า
เหมือน
เออ
คุณบอกผมชวนคุณก็ไม่มา
กัน
เนี่ยผมจะดูนางงามรอบ
อือฮะ
midnight
รอบ midnight นะ
ครับผม
โอ้โห midnight midnight day midnight
นี่มีรอบ midnight ด้วยนะ
เป็นเป็นผู้หญิงกลางคืนนะคะ
midnight ลึกมากเลยเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
รอบ
โอ้โห
โอ้
เลยเลยแหละ
ผู้หญิงกลางคืนไง
โอ้โหเป็นไง
พี่แดงแรงฤทธิ์เขาบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นแดงแรงฤทธิ์
อ่าฮะ
Channel
ล่ะ
แดงแรงฤทธิ์ Channel
อ่าขอให้บอกเรื่องนี้เถอะนะ
เอาไหม
ผมจัดให้
นะครับบรรยากาศ
เรื่องช่วยเหลือกันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ
บ้านบ้าน หน้าบ้านพี่เสือนะครับ ตอนนี้ก็มีคุณสมรแล้วก็แม่เฟื่อง
แดง Channel อ๋อ
แดง Channel
แดง Channel
นะครับ
นะ
ครับผมคุณนุชนาถครับผม
ทำผมให้นะครับ ตอนนี้มีช่างเสริมสวย
นะ
อืม
สองคนเลยนะ
นะ
นะ
ของใครของใคร
อ่านี่นะมาจากเกตสยองนะครับ ไม่ใช่ เกตสยาม
ใครใครใครเกศสยอง
เกต
เออ
โอ้
สยาม
เอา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 
ผมลงผิดไป
เกศสยามนะ
พี่แดงนะมุกพี่แดงนะฮะ
เพิ่งเรียนจบมา
อ่า
เกศสยองก็
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่นู่นแล้วอยู่รอบดึกแล้ว
รอบดึกนะ
อันนี้รอบ midnight
อันไหนเรา
อ๋อ
อันนี้ไว้เนาะ
อ่า
Midnight Day
โอ้โห
โอ้
นะ
ย
เป็นไง
โอ้
พอเกิดแล้วน่าอยู่เลย
อย่าเสียวขนาดนั้น
อ่ะขอบคุณครับ
พี่มนาจอดรถได้สบายเลยข้างหน้า
มันเจ็บ
อืมเกตแล้วนะ
ครับผม เอาแล้วครับ
แต่ถ้าฝนตกเสร็จแล้วออกไม่ได้นะมันติดลม
ใช่ครับผม
อืมคุณต้อง
นะฮะ รุ่มรุ่มดอนดอน
ทำให้ทำให้เอาเอาหินคุกมาลงอีกที
อันนี้นะคะ
นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นห้องของของใคร
แล้วแล้วเราก็มีแสงสว่างหน้าบ้านเรานะครับทุกคนครับไม่น่าเชื่อ
อันนี้ของหนูนาใช่ไหม
นะคะนี่นะคะ
หนูนาแล้วก็พี่แดงใช่ไหม
อ่ารู้นาโอ้โหนี่ติดกับกกอกเลยเนี่ย
จะกดให้ทุกวันค่ะพี่แดงเอ้าพี่แดงครับว่าจะกดให้พี่ทุกวันนะ แล้วแล้วพี่แดงก็ไปจนได้ครับทุกคน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ
นี่ แต่นี้มันจะหกเมตรเลยนะ
คลิปจะพอไหมเนาะ
เอาพี่เอาหกเมตรใช่ไหม
พอค่ะมีเยอะ
เหรอ
ใช่อยู่ในห้องก็มีเยอะแยะ
ถ้างั้นให้คุณตามไปเอามาเลย
มันต้องติดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแม่
มันไม่มีรูหนูซื้อแบบไม่มีรูมา
ไม่อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้
อ๋อเหรอ มันไม่มีรูนะคะทุกคนมันก็เลยยากนิดนึง ถ้ามีรูมันมันเสียบเข้ารูมันไม่ไม่มีรูนะ เนี่ยไม่มีรูเลย
มันมันมันจะไม่ตกเหรอ
ไม่ตกแต่มันต้องใช้กิ๊บเปลืองไง มันไม่มีรูที่จริงมันต้องมีรูใช่ไหม มันไม่มีรูเสียบ
นี่นะครับก็ นางรำก็กำลังแต่งตัวอยู่ณขณะนี้นะครับ
ว้าวงวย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 
มันไม่มีรูนะคะทุกคน
โอ้โหวันนี้หลากหลายบรรยากาศหลากหลายเรื่องราวครับวันนี้ครับ
ตรง
เกตสยองก็มาทำผมถึงนี่เลยครับผม
โอ้โห
อ๋อเกตสยามขออภัยครับผม
เกต สยาม
มันไม่มีรูใส่เสียบ
ลมพัดแรงครับ
อ๋อหมายถึงไอ้ตัวมงกุฎชฎาข้างบนน่ะนะ
ไม่มีรูเลย
อ๋อไม่มีรู
งามครับ
มันก็เลยทำไม่ไม่ได้ยากนิดนึง
อันนี้น้องแพมแต่งครั้งที่เท่าไหร่แล้วชุดนี้อ๋อครั้งแรกนะฮะอ๋อ
มันไม่มีรู เอฟ ซี ซื้อมาให้แล้วที่นี่เขา
มันไม่มีรูเสียบกิ๊บ
ปกติมันจะมีรูในนี้ในนี้ใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้มันไม่มีรู
มันมีหรือยายสมอนมองไม่เห็น
เฮ้
น้องแพมลองดูสิ
มันไม่มีค่ะหนูหนูถึง
ดูแล้ว
มันใส่ยังไง
ถ้างั้นเขาก็ใส่เองได้แล้วสิ
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มี
แล้วนี่คืออะไร
รู
อันนี้คือสร้อย
สร้อยคอ
สร้อยสังวาน
ที่นี่มัน
มีอันเดียวเหรอต้องเอาอะไรอีกเอาปลอกแขนไหมเดี๋ยวไปเอามาให้
เอ้ยทำยังไงดี มันไม่มีรูไม่มีที่ใส่รูกิ๊บน่ะมันไม่มีอะฮะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องทำยังไงนะฮะหาวิธีแก้ปัญหาต่อ
เดี๋ยวนะ
ว้าวว้าวว้าว
เพราะว่าไม่มีรูนะคะ เดี๋ยวจะเอาผมน้องเขาออกมา
ต้องเปลี่ยนทรงผมใหม่
เสียงไหมฮะหรือว่าไม่ได้ยิน test test นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ยินเสียงไหม
จะทำให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีรูนะคะ
อันยายหมอนต้องน้องแพมต้องไปเอาไอ้ที่นั่นน่ะ ไอ้ที่ ไอ้ที่อะไรนะที่
เออพรุ่งนี้ค่อยมาบอก
ไอ้ไอ้ที่กลมๆที่เขาใส่รำอ่ะ เอามามัดยัดแล้วก็เอาตัวเนี้ยยัดสวมเข้าไป มันจะได้แน่น
เขาเรียกอะไรนะเออที่ที่เป็นก้อนดำๆ
นั่นแหละก้อนด
นะ
เอาโดนัทเธอแน่
ำนั่นแหละโดนัทเออโดนัท
เอาโดนัท เอาเอาอันใหญ่เด้อ
พูดดัง
จะใส่อะไรได้มันก็ไม่
อยู่กันแค่ห้าคน
มันไม่มีรู
ไม่ใช่ยายหมอน
มันไม่มีรู
มัน ดูแล้วว่ามันไม่มีรู
ก็ต้องแก้ปัญหา
แน่น
เออต้องหาวิธีแก้ปัญหา
ไม่อยู่หรอก
มันเราบอกให้ยัดอันนั้นแหละยายหมอน ก็บังคือเธอเจ๊อืม
นะเราโดนัทเขาน่ะ
มีหนังยางไหม ไม่เอาหนังกระติ้วหนังกระติกมาสนับสนุนนะคะก็
พี่เฟืองเจ้าเฮ้ยระโนตะไลเนาะ
ฮะ
เจ้าเฮ้ยด้วย
โอ้เจ้าเฮ้ยกินใหญ่
อืม
นะครับเพื่อที่จะ มีเบอร์โทรศัพท์มีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไปแอมเตอร์คอนซาปานะขนาดเมมต้นพริกเดิมนะ
อืม แต่สายเวียม
ว่าตุปีปีงานเมมเธอ
สายเวียมจรอน
อันไหนแต่เวียไปแอม
บอกคอนแพมสายจ
อันนี้ไม่ใช่
และนี่
รอนมัน
ของ
คือ
สิคอนแพมเฮ้ย
อันนี้ของแม่ผู้ใหญ่มา
บรรยากาศยามค่ำคืนไม่
อืมคอน
จากไหนไม่รู้
น่าเชื่อครับ
แพม
นี่ อันนี้ของแม่ผู้ใหญ่
อะไรมันจะสวยขนาดนี้ครับผมพื้นที่บริเวณนี้สวยงามมากหลังจากเจเจแสงแสงไฟแล้วก็แสงเย็น
นี่นะครับ
ทำให้สถานีดูแปลกตาไปเลย
นี่นะครับ
ฮะ
แสงเดือนนะครับ
ไม่ใช่คนนะคือพื้นที่สวย
ใครใครทำอะไร
พื้นที่สวย
นะฮะ
ฮะ
โอ้ยเด็กๆเสียงดังจังเลย
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็เปลี่ยนวิธีการนะมวยผมใหม่
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ่า
นะฮะเพื่อจะได้ใส่ชฎาให้ได้นะฮะ
ว่าไปลุงมา บรรยากาศแสนโรแมนติกนะฮะ
อ๋อนี่
ไปเออนั่นแหละยายหมอน
ขอดูบ้านป้ายชื่อบ้านกกอกนี่ครับป้ายชื่อบ้านกกอก
เออ
นี่ฮะ
นั่นละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่ใส่ตัวนั้นใส่ชฎา
มวยผมเหรอ
ใส่ให้มันใส่
ใส่ชฎา
จ้า
อยู่ข้างบ้าน
ชฎาได้
อ๋ออันนี้คือใส่
ผมเองฮะ
เพราะว่ามันไม่ใส่โดนัท
โดนัทใช่ไหมมันป่องๆอย่างเงี้ย
มันต้องให้ต้องใส่โดนัทเพื่อที่จะให้ตัวนั้นมันเกาะไงเพราะตัวนั้นมันไม่มี
เพราะว่า
และแล้วเสือก็มีแสงสว่าง
มันไม่มีรู
มันไม่มีรู
ชฎาไม่มีรูต้องทำยังไงนะพี่เฟื่องว่าไง
ใช่
คุณสิริพร
เอาไปเจาะเลย
มันไม่มีรู
ก็ไม่
ต้องเอาไปเจาะ
เออ
ให้ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ทำ ทำแบบนี้ก็น่ารักนะ
คลิปคลิป
อ๋อต้องเอาไปเจาะค่ะ
ทำเถอะ
ต้องเอาไปคลิปเอ้ย หายใจเข้าออกเป็นคลิปพูดผิดโอ้ย
ท้องฟ้าเนี่ยโอ้โหแบบแสงจันทร์งามผ่องเลย
มันไม่มีรูเขาลองมาก่อนใช่ไหม
มุมล้านวิวติดป้ายกกอก
ลองมาก่อน
เออนะฮะเขาออกแบบผิดหรือว่ายังไงเนาะเขาลืมเจาะรูให้ป่ะ
โควิด ชัดไหมฮะ
ก็ดูตั้งแต่กลางวันแล้วมันไม่มีรู
อยู่หน้าบ้านผมเลยป้ายกกอก
อ๋อดูตั้งแต่กลางวันแล้วก็รู้แล้วว่าไม่มีรู
อ๋อเหรอรู้แล้วใช่ไหม
โอ้โห
เขาลำอีกแล้วครับ
แล้วเราคิดถึง
ก็เห็นว่าจะแต่งตัวลำตอนตีสองครับผม
คิดว่าจะทำแบบไหนดี ถ้าได้ถาม
<laughs>
โอ๊ย
ก่อนรู้แล้วว่าไม่รู้แล้วก็คิดว่า
ตีสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะทำแบบไหน
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงกลางคืน
ใช่
ถ้าสมมติว่าสว่างเราเรารำไม่ได้มันมันร้อน
กลัว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วกลัวผิวเสีย
ใช่แล้วแล้วเราก็เป็นผู้หญิงที่เข้าวัดไม่ได้ด้วย
โอ้ ย
โอ้ฮะเอา
เพราะว่าสมัยนี้
ไม้กับตุมตามจำได้บอกกา
ตอนนี้นะฮะก็แก้ปัญหากันไปนะฮะที
เอาดอกไม้เอาดอกไม้ด้วยกันกับตุ้มตาม
น้องมะลิ
ละอย่างทีละเปาะนะครับ
เหรอ
น้องมะลิ
โอ้ใช่
หนังยางที่รัดถุงแกงนะฮะ เอามารัดชฎานะครับ
น้องดอกไม้
ใช่
น้องมะลิ
อะไร
น้องอะไรอีก
ใช่วันนั้นไปกับตุ้มตามไง
แล้วก็ใช้กิ๊บดำนะฮะ
เอาละเอาละ
ตามไปสมทบอีกทีหนึ่งนะฮะ
จำไม่ได้เลย
เพื่อนเอ้าไหนบอกว่าเป็นไอ้แฟนแฟนลุงมานาไง
วันเรา เราเจอกันโดย